กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่ล้อมรอบด้วยป่าเขียวชอุ่ม มีฟาร์มแห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่ ทุกตัวอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในบรรดาสัตว์ทั้งหมด มีเจ้าหมูน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าปุยปุย ปุยปุยเป็นหมูตัวเล็กที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แม้ว่าจะน่ารักและฉลาด แต่เขามักจะกลัวสิ่งใหม่ ๆ และชอบอยู่ในคอกของตัวเองไม่ค่อยกล้าออกไปข้างนอก หรือว่าพูดคุยกับเพื่อนสัตว์ตัวอื่น มีอยู่วันหนึ่งแม่ไก่ชื่อว่าแม่จุ๊บแจงเดินเข้ามาหาปุยปุยพร้อมกับลูกเจี๊ยบของเธอ ปุยปุยจ๋าออกมาวิ่งเล่นกับพวกเราไหมล่ะ อากาศดีมากเลยนะวันนี้ ไม่เอาหรอกแม่จุ๊บแจง ฉันกลัวว่าจะมีอะไรน่ากลัวอยู่ข้างนอก แม่จุ๊บแจงยิ้มและพูดอย่างอ่อนโยน การออกไปข้างนอกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะจ๊ะ บางทีเธออาจจะเจอสิ่งที่สนุกๆก็ได้ แต่ปุยปุยส่ายหน้าและยังเลือกที่จะอยู่ในคอกของตัวเอง เย็นวันนั้นเองมีเสียงดังมาจากป่าใหญ่ สัตว์ทุกตัวในฟาร์มต่างมองไปทางเสียงนั้นอย่างตื่นตระหนก เสียงเห่าของหมาป่าตัวใหญ่ดังขึ้น หมาป่า หมาป่ามาใกล้ฟาร์มแล้ว ทุกตัวตื่นตกใจรวมถึงปุยปุยด้วย โอ้โห ทำยังไงดี ฉันกลัวเหลือเกิน ไม่ต้องกลัวนะปุยปุย เราจะหาวิธีปกป้องสัตว์ทุกตัวในฟาร์ม ขณะที่สัตว์ในฟาร์มกำลังปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดี ปุยปุยก็สังเกตเห็นบางอย่าง ประตูฟาร์มที่นำไปสู่ป่าเปิดทิ้งไว้ ปุยปุยพูดกับตัวเองว่า ถ้าหมาป่าเข้ามาได้ ทุกตัวในฟาร์มต้องเดือดร้อนแน่ๆ ปุยปุยรวบรวมความกล้าหาญแล้วตัดสินใจวิ่งไปที่ประตูอย่างรวดเร็ว เขารีบใช้ตัวดันประตูให้ปิดก่อนที่หมาป่าจะเข้ามา ปุยปุยระวังตัวนะลูก เจ้าหมาป่ามองเห็นปุยปุยและเริ่มคำราม เจ้าหมูน้อย แกคิดจะทำอะไร ปุยปุยรู้สึกกลัว แต่เขาก็ยังคงดันประตูจนสำเร็จ และใช้ตัวล็อกไม้ที่อยู่ใกล้ๆปิดประตูแน่นหนา ฉันจะไม่ให้แกมาทำลายเพื่อนของฉันในฟาร์มหรอก เมื่อหมาป่าเห็นว่าประตูปิดสนิทและไม่สามารถเข้าไปได้ มันจึงวิ่งกลับเข้าไปในป่า หลังจากเหตุการณ์นั้นสัตว์ทุกตัวต่างพากันขอบคุณปุยปุย เก่งมากเลยจ้ะปุยปุย เธอช่วยพวกเราทุกตัวไว้ได้ ใช่แล้ว ฉันไม่คิดเลยว่าเจ้าหมูอ้วนน้อย จะกล้าหาญขนาดนี้ ปุยปุยยิ้มอย่างเขินอาย ฉันกลัวมากเลยตอนแรก แต่คิดว่าถ้าฉันไม่ทำอะไรทุกคนจะต้องเดือดร้อน จากวันนั้นเป็นต้นมา ปุยปุยก็ไม่ใช่หมูน้อยขี้กลัวอีกต่อไป เขาเริ่มกล้าออกมาพูดคุยกับสัตว์ตัวอื่น และเล่นในสนาม เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฉันไม่กลัวแล้ว การลองทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะน่ากลัวในตอนแรก แต่พอเราลองแล้ว เราจะรู้ว่าเราเก่งกว่าที่เราคิด สัตว์ทุกตัวในฟาร์มปรบมือให้กับปุยปุย และตั้งแต่วันนั้น เขาก็กลายเป็นฮีโร่ของฟาร์มที่ทุกคนรัก ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความกลัวเป็นสิ่งธรรมดา แต่ถ้าเรากล้าลองเผชิญหน้ากับมัน เราอาจค้นพบว่าเรามีความกล้าหาญมากกว่าที่เราคิด และการช่วยเหลือผู้อื่นก็ทำให้เราภูมิใจในตัวเราเองได้อย่างแท้จริง